สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ และยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้านะคะสภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะ ตกอยู่ในสภาวะที่ ต้องการการดูแลเอาใจใส่นะคะ อยากได้รับการเอาอกเอาใจ เพราะที่ผ่านมาคุณดูแลแต่คนอื่น หยิบยื่นไมตรีให้กับคนอื่น มาวันนี้คุณจึงอยากจะได้รับความรัก หรือน้ำใจกลับคืนมาบ้าง จากภาพนะคะตัวคุณก็เปรียบได้กับเด็กคนนี้นะคะ ที่ณเวลานี้น่ะ แบบไม่อยากจะทำอะไรแล้ว อยากอยู่เฉยๆ แล้วรอให้คนอื่น มาป้อนให้ มาหยิบยื่นให้ คืออยากจะเปลี่ยนจากสถานะของการเป็นผู้ให้ แล้วกลายมาเป็นผู้รับดูบ้างนะคะ คืออยากจะทำอะไรตามใจตัวเองบ้างน่ะไม่อยากจะตามใจคนอื่นแล้ว อยากอยู่เฉยๆ แล้วให้คนนั้นคนนี้หาเดือนหาดาวมาให้บ้าง คือมันเหนื่อยอะค่ะ นะคะ กลางวันคุณก็รับผิดชอบงานดีนะ ทำตัวเป็นปกติต่อหน้าทุกคน รับผิดชอบงานดีมาก ไม่แม้แต่จะให้ใครเห็นในด้านที่อ่อนแอของคุณเลยนะ คือไม่มีใครรู้เลยนะว่าข้างในของคุณน่ะมันเศร้าแล้วก็เหงาแค่ไหน และนอกจากคุณจะรู้สึกเศร้าและเหงาแล้ว คุณก็ยังชอบขังตัวเอง ให้จมอยู่กับความทรงจำเดิมๆ ในเรื่องที่เจ็บปวดใจนะคะ แล้วก็เฝ้าถามตัวเองว่า เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะดีขึ้น คือค่อนข้างเป็นช่วงที่คุณคิดมาก หมายถึงช่วงนี้นะคะ วิตกกังวลแล้วก็โดดเดี่ยวมากๆเลย ใจหนึ่งคุณก็อยากจะไปเที่ยว ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่อีกใจก็อยากจะกลับไปนั่งเหงาๆคนเดียวในห้องมากกว่า ซึ่งสิ่งที่คุณเป็นอยู่นี้นะคะ มันส่งผลให้คุณกลายเป็นคนที่ หมดความมั่นใจไปเลย นะ แต่ถ้าหากย้อนไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ลึกๆแล้วคุณน่ะมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ คือคุณเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าสักวันคุณจะต้องประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ประสบความสำเร็จให้ได้นะ แต่คุณน่ะมั่นใจว่าสักวันคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆ คุณสัมผัสได้ไงว่าข้างในของคุณน่ะ มันยิ่งใหญ่แค่ไหน หมายถึงจิตวิญญาณภายใน ความเข้มแข็งภายในแล้วก็กำลังใจอะค่ะ มันมีไม่หมดไม่สิ้น แต่ทีนี้ณปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด ตอนนี้คุณจึงรู้สึกแย่ไงคะ แทบจะไม่มีกำลังใจที่อยากจะลุกขึ้นสู้เลย ก็เหมือนตามไพ่หลักที่คุณได้ใบนี้นะคะ คือตามที่บอกนะคะว่าอยากจะอยู่เฉยๆ แล้วให้ชีวิตประสบความสำเร็จไปเลย โดยที่ใครก็ได้ช่วยมาหยิบยื่นหรือประทานพรให้คุณหน่อย ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก นะคะ หรือความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง คือคุณไม่ไหวที่จะทำหรือสร้างทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองแล้ว นะ โดยรวมๆก็เป็นอารมณ์แบบน้อยใจอะค่ะ แล้วก็หมดแรง คล้ายๆว่าลงทุนทำอะไรไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องเพื่อน คุณมีเท่าไหร่คุณทุ่มเทให้ไปหมด แต่ก็ไม่เคยได้รับกลับคืนมาแบบเต็มๆสักที ไม่เคยดัง ไม่เคยปังแบบคนอื่น อารมณ์ท้อแท้นะคะ โดยรวมๆก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า ท่านพ่อพระพิฆเนศและเหล่าคุรุ ครูบาอาจารย์ของคุณ พวกท่านมีอะไรที่อยากจะบอกและตักเตือนคุณในช่วงเวลานี้ หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้านะคะ คือไม่แน่ใจว่าชาวราศีพิจิกตกอยู่ในอาการแบบนี้บ่อยหรือเปล่า นะคะ อาการที่ซึมเศร้าเหงาจิตตก ตามที่ได้บรรยายไว้แล้วนะคะ คือรอบนี้พวกท่านมาเตือนคุณเลยนะ ซึ่งไม่ใช่การเตือนธรรมดานะคะ ตามภาพเลยค่ะ พวกท่านมาดุ มากกว่า ประมาณว่าคุณน่ะดื้อ ไม่เคยจำ ไม่เคยทำ มีแต่ข้ออ้าง หรือมีความเพียรน้อย เด็กคนนี้ก็คือตัวคุณนั่นแหละ จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับวิถีดวงของแต่ละคนนะคะ เพราะเป็นการเปิดไพ่แบบพลังงานรวมของคนส่วนใหญ่นะ เช่น ให้สวดมนต์ก็ไม่สวด ให้นั่งสมาธิก็ไม่ทำ ให้เดินจงกรมก็ไม่เอา ชอบที่สุดคือขี้เกียจ และอีกเรื่องที่ท่านดุหรือตำหนิคุณก็คือ คุณน่ะเจอบททดสอบแบบนี้บ่อยมาก เรื่องที่ทุ่มเททำอะไรลงไปแล้ว ได้กลับคืนมาไม่เต็มร้อยอะค่ะ ตรงเนี้ยมันหลายหนแล้วนะคะ เป็นร้อยรอบพันรอบแล้วนะ บททดสอบเนี้ยที่คุณเจอ ซึ่งที่จริงแล้ววันเนี้ย คุณควรจะฉุกคิดได้แล้วนะคะว่า ภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับภาพที่เรานึกฝันนึกจินตนาการ มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะในโลกของความเป็นจริงมันมีกฎเกณฑ์อยู่ เช่นกฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ และกฎของคำว่าธรรมดา ดังนั้นทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือความสัมพันธ์กับผู้หนึ่งผู้ใด ย่อมต้องมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป หรือก็คือมีทั้งสมหวังและไม่สมหวังนะคะ และเป็นแบบนี้มานานมากๆแล้วด้วย ตั้งแต่ในอดีตกาล จนถึงปัจจุบันที่มีความทันสมัยนะคะ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธองค์จึงไม่จำกัดกาล และจะเป็นจริงเช่นนี้ไปตลอดนะคะ และพวกท่านอยากจะบอกคุณว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณควรจะนำกลับมาทบทวน เพื่อสอนใจตนเองได้แล้ว ว่าเนี่ยแหละคือความจริง จากภาพนะคะ เด็กคนนี้ดื้อมาก เด็กคนนี้ก็คือคุณนั่นแหละ ซึ่งท่านสอนอะไร คุณก็ไม่จำไม่ทำนะคะ และยังเชื่ออยู่เสมอว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก คือมีทิฏฐิอะค่ะ คิดเข้าข้างตัวเอง ว่าตัวเองดีแล้ว ถูกแล้ว สามารถคิดเองได้ เข้าใจอะไรด้วยตัวเองได้ นะคะ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งการที่เชื่อว่าตัวเองดีแล้ว ถูกแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัวขวางการปฏิบัตินะคะ และสิ่งที่จะตามมาก็คือ จะส่งผลให้คุณลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์ด้วย เช่น หากท่านบอกว่าทำดีแล้วย่อมได้ดี คุณก็จะแบบ เอ๊ะ ไม่เห็นจะเป็นจริงตามนั้นเลย ซึ่งนี่แหละค่ะ คือการลังเลสงสัยในคำสอนของท่านนะคะ และการลังเลสงสัยในคำสอนของท่านก็เป็นหนึ่งในกรรมบท10 คือการคิดทางใจ 3 ประการนะคะ นั่นก็คือมีความเห็นตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีอารมณ์คัดค้านคำสอนของพระองค์ และจะปฏิบัติตามจนมีผลตามที่ต้องการ จะไม่คิดเองด้วย ไม่ยุให้ผู้อื่นคิดด้วย และไม่ยินดีเมื่อมีผู้อื่นคิดแล้วนะคะ จัดว่าเป็นมโนกรรมนะ คือคุณคงไม่ได้ตั้งใจที่จะลังเลสงสัยหรือว่าไม่เชื่อในคำสอนนะคะ แต่สิ่งที่คุณเจอมาหลายๆครั้ง มันทำให้คุณหมดกำลังใจ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณแค่พักรักษาใจ เติมกำลังใจเข้าไป และไม่ลืมที่จะตั้งเป้าหมายในการปฏิบัติให้มันชัดเจนขึ้น แล้วเดี๋ยวความศรัทธาที่คุณเคยมีก็จะกลับมา และเต็มอีกครั้งนะคะ ขาดอะไรไปคุณก็ไปเติม อันไหนเกินมาคุณก็ค่อยๆละออกนะคะ แล้วไม่นานใจคุณก็จะกลับมาดี กลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิม เพราะเดิมทีคุณก็ไม่ได้อ่อนแอแบบนี้ ตอนนี้คุณแค่เข้าใจผิด หลงคิดไปเองว่า ตัวเองไม่มีค่า ไม่มีความหมาย และไม่สามารถมีความสุขได้เหมือนใครๆนะคะ นี่พวกท่านมาเตือนคุณนะ ก็แปลว่าพวกท่านไม่ได้ทอดทิ้งคุณ เพราะว่ารักและเป็นห่วงนะคะ ถึงได้มาเตือนแรงแบบนี้ สติคุณจะได้กลับมานะ และเข้าที่เข้าทาง ถ้าหากว่าพวกท่านไม่ได้รักและเมตตา พวกท่านก็คงปล่อยคุณไปนานแล้ว นี่มีไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มายืนยันเลยนะคะ อยู่ติดกันกับไพ่ที่คุณกำลังโดนดุด้วย เพราะฉะนั้นคือท่านเตือนคุณแล้วก็เมตตา สั่งสอนคุณในสิ่งที่ดีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ด้วยรักและเป็นห่วง นั่นแหละค่ะ ไพ่ใบนี้ก็ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความดีงามด้วยนะคะ จากนี้ไปยึดไว้ให้มั่นนะ สติจะต้องอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ควรปล่อยใจให้ล่องลอยไปแบบนี้นะคะ เพราะถ้าหากปล่อยใจให้ล่องลอยไปแบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยคุณก็จะต้องไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมเป็นแน่ ไม่ทางกาย ก็ทางวาจาแล้วก็ทางใจนะคะ แล้วคุณอาจจะหันหลังกลับมาไม่ทันนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วมาก จนคุณเองก็ตกใจเหมือนกัน คือห้ามใจตัวเองไม่อยู่อะค่ะ มันปล่อยให้เตลิดไปจนผิดศีลธรรม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ คือพวกท่านมาเตือนไม่อยากเห็นคุณเป็นแบบนี้ อาจจะไม่ได้ไปทำผิดตามภาพนี้ แต่มันสื่อถึงว่าการผิดศีลธรรมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ บททดสอบที่คุณเจอมาเยอะแล้วนะ คำว่าอดทนน่ะ มันใช้ได้ก็จริง แต่มันไม่สามารถใช้ได้ตลอดนะคะ พยายามเปลี่ยนจากคำว่าอดทนมาเป็นการยอมรับความจริงนะคะ แล้วใจของคุณจะเปิดกว้างโดยไม่มีประมาณ คำว่าอดทนมันมีขีดจำกัดนะ และเมื่อถึงขีดจำกัดเมื่อไหร่ สักพักมันก็จะระเบิดออกมา โดยที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจแบบนี้นั่นแหละ แต่การยอมรับความจริงมันไม่มีขีดจำกัดนะคะ และใช้ได้กับทุกเรื่องด้วยนะ ค่อยๆประคับประคองใจตนเองกลับมานะคะ ไม่ต้องกลัว คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คุณคิด คุณมีพวกท่านคอยนำทางอยู่เสมอนะคะ จงเชื่อนะคะ แล้วก็ศรัทธาค่ะ สำหรับไพ่พระพิฆเนศที่ชาวราศีพิจิกได้คือไพ่ใบนี้นะคะ ซึ่งมีความหมายหลักๆว่าจงเชื่อในความแข็งแกร่งภายในนะ เพื่อทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง ทั้งทางโลกและทางธรรม คือท่านอยากให้คุณมีความมั่นใจในความสามารถตัวเองนะคะ พลังงานที่ออกมาจากไพ่ใบนี้เป็นพลังงานบวก และหมายถึงการมองโลกในแง่ดี สีเหลืองที่คุณเห็นอยู่นี้คือสีของจักระที่3นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังงานในร่างกาย เป็นแหล่งกำเนิดของความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่พระพิฆเนศใบนี้ปรากฏ คุณจงอย่าดูถูกตัวเอง ขอให้รักและยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น และเมื่อใด ที่จักระนี้มีความสมดุล คุณจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วงนะคะ จงเคารพตนเอง จงมั่นใจและกล้าที่จะแสดงออกมานะคะ สำหรับไพ่ใบนี้พวกท่านแนะนำว่าการดำเนินชีวิตในช่วงนี้อย่าได้ประมาทนะ จงมีสติและลึกรู้อยู่เสมอ จงยึดมั่นในความดี อย่าไปพลั้งเผลอ ทำในสิ่งที่คุณอาจจะเสียใจในภายหลังนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะ จากหน้าไพ่นะคะ อาหารเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เปรียบเทียบได้ว่าอะไรที่มันเกิน ก็ให้ลดลงมาหน่อย ให้มันมีความพอดี เช่น ถ้าคุณรู้สึกเหงา คุณสามารถเหงาได้ คุณสามารถท้อแท้ได้ แต่อย่าปล่อยให้ใจมันเลยเถิดไปจนแบบ ไม่มีแรงที่จะสู้ต่อ เช่น เหงาน่ะเหงาได้ ท้อแท้น่ะท้อแท้ได้ แต่อย่าได้ปล่อยให้ใจมันไหล จนเลยเถิดกลายเป็นคนที่หมดแรงที่จะสู้หมดกำลังใจที่จะทำอะไรอะไรนะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะ ก็มีความคล้ายกับไพ่พระพิฆเนศใบนี้ คือขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็จงภูมิใจในตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เปรียบเทียบสองใบนี้นะ ใบนี้อะไรที่มันเกิน คุณก็ทำให้มันลดลง ส่วนไพ่ใบนี้อะไรที่มันขาด คุณก็ไปทำเพิ่มนะคะ ก็คือย้ำเหมือนกับไพ่ในเซตที่2ที่ได้บรรยายไปแล้วนะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรมกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้ หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้านะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่ใบนี้ค่ะ สูงศักดิ์จัดเป็นไพ่กุศลกรรมส่งผลนะคะ เหตุเพราะในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ คุณเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมไม่กระด้างเย่อหยิ่ง ยอมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ให้อาสนะแก่คนที่สมควรให้ ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง สักการะคนที่ควรสักการะ เคารพคนที่ควรเคารพนับถือนะคะ และบูชาคนที่ควรบูชา ซึ่งจะส่งผลให้ในช่วงนี้นะคะ ใบแรกค่ะ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ใบที่สองนะคะ คล้ายกันเลยค่ะ คือมีลางสังหรณ์ มีภูมิปัญญา อ่อนนอกแข็งใน หรือมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ใบที่3ส่งผลให้มีความสมดุลทางอารมณ์ ไม่หวาดกลัวหรือเพิกเฉยต่อปัญหา กล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็แปลว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้ ทั้งความเหงาความเศร้าความโดดเดี่ยวที่ว่านะคะ จะคงอยู่กับคุณไม่นานนะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาเข้มแข็งและยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะ วิธีหนุนส่งเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ก็คือ ให้ทำทานรักษาศีลภาวนา และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ด้วยใจที่สำนึกผิดและด้วยความเต็มใจ ทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจแล้วก็กำลังศรัทธานะคะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องของความสำเร็จ มาดูกันนะคะว่าในสิ่งที่ชาวราศีพิจิกมุ่งหวัง หรือปรารถนาไว้นั้นจะมีโอกาสสำเร็จเป็นจริงได้ไหม ภายในระยะเวลา 30 วันนับจากวันนี้นะคะ ใบแรกค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในความรู้สึก หรือเซนส์ของคุณนะ แล้วกล้าที่จะทำมัน กล้าที่จะแสดงมันออกมานะคะ ไพ่ใบนี้ให้พลังของการเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์นะ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะนำความสามารถตรงนี้ออกมาใช้ ไพ่ใบนี้แนะนำเลยนะ ให้หมั่นทำสมาธินะคะ ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบนี้แนะนำว่าให้พยายามจัดการงานหรือภาระต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งมันจะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง การหยุดพัก การหยุดพักในที่นี้ก็เพื่อที่คุณจะได้รักษาใจของคุณเอง เพราะตอนนี้คุณค่อนข้างเครียดและค่อนข้างฟุ้งซ่านมาก ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรค และทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นช้า คือคุณอาจจะพักใจด้วยการสวดมนต์ ทำสมาธิ ดูหนังฟังเพลง หรืออะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วรู้สึกว่า ผ่อนคลายสบายจิตใจ คือให้หยุดหมกมุ่นในเรื่องของการงานและความสำเร็จไปสักพัก นะคะ ซึ่งพอหลังจากที่คุณได้หยุดพักแล้ว แล้วกลับมาลุยใหม่ คุณจะรู้สึกประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ สรุปนะคะ ช่วงนี้ให้รักตัวเองและรักษาใจตัวเองเป็นสำคัญ รวมถึงหยุดหมกมุ่นในเรื่องของความสำเร็จสักพัก แล้วเดี๋ยวพลังของการคิดสร้างสรรค์ ไอเดียต่างๆ ก็จะเกิดตามมา และปัญญาในการแก้ไขปัญหาก็จะตามมาเช่นกัน นะคะ โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศสำหรับชาวราศีพิจิก ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ